ไม่ซื้อหรอกมันอยู่แค่เล่นน้ำ เดี๋ยวกลับมาเล่นกลับมาเล่นต่ออีก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ดูดูติดเต็มเลย
กล้วยครับสามสี่กล้วยครับ ครับกล้วยครับอร่อยอร่อยใส่นมหนึ่งตันหนึ่งตันอร่อยอร่อยกล้วยครับกล้วยครับอ่ะกล้วยครับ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 อร่อยอร่อย กล้วยครับกล้วยครับกล้วยครับเอากล้วยครับอร่อยอร่อยใส่นมหนึ่งตันนิดหน่อยอร่อยอร่อยกล้วยครับ
เศร้าอะไรไม่รู้เปิดเพลง
มิว <laughs> แม่กับพี่โอมรวมกันเหรอ เอ๊
รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก ปันทุกทางปันทุกทางรถ ทุกทาง
เอาไปให้บ้าน
รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก ปันทุกทางปันทุกทางรถ รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 
ฮะ หมดแล้วยัง อะไรอะไร อะไรเอกใครเอก มีมงด้วย <laughs> โอ้ย
อ้าวยิบยิบเทปเทปโปโอ้ตัวมันใหญ่มันใหญ่โอ้ยอามันเจอ ตะละลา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  เก็บเก็บเก็บโปโอ้ตัวมันใหญ่มันใหญ่
ลงเสือ
ข้างบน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 หัวเนี่ย
จะลนจะลน
แจวจ้ำจีน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวจ้ำจีน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคน ไปสักทีแจวเรือลึกไปลึกถึงสองไอ้น้องมสามลุกขึ้นมาแจวเอ้าแจวแจวจ้ำจีน้ำ
เอาอมเอาเอออะไรเออ เออ เอามิว
แมว
เอาของป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ไปก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรของแม่เอาแม่ไปก่อน
อันนี้ของเมียจะเอาตัวไหน เมียจะเอาดอกไม้
หนูจะเอาดอกไม้ของแม่ไปอย่างอื่นสิ
เดี๋ยวเด้อ
อืม โอ้ทำไมมันหลายช่อจังเนี่ย ฮะ
เอาถือของตัวเอง
ต้องขึ้นห้องอีกเนี่ย
มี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 มาลัยมีมาลัย
อะไร Heartbeat
ผมไม่ได้อยู่ขึ้นห้องอยู่ ผมกดจะหลุดผมกดจะหลุด
ของมิว ได้ ดอกไม้สด โอ้ย
พี่พี่มสี่ให้น้องมสามเนี่ย
โอเค เอาตอนบ่ายเรียนอีกเหรอ หนูก็ไปกับแม่ เพื่อน ดูเพื่อน ถ่ายถ่ายรูปรวมได้ไหม มาถ่ายกับเพื่อนไหม มาช่วยถือหน่อยมาช่วยถือหน่อย มีเราเรามี Heartbeat อยู่นะ เอ เหมือนมันบังหัวเพื่อนเลยว่ะ
ยังไม่ได้เลย ครับผม ครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว
โอเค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 
โลไปไหนแล้ว
เอาคุณแม่ถ่ายรูปเลยชื่ออะไรครับ อาภาวะคุณวา คุณแม่ตะวันไหนครับ อาการอะไรกันครับภาวะเป็นอะไรครับคุณแม่ครับ เอาเวลาแป๊บนึง
ดูห้อยในคอเป็นไงล่ะแรม อ๋อ อยากถ่ายรูปกับป้าแตน
เห็นหรือยัง
ฮะ
น้ำมนต์น้ำมนต์โดนแย่งมงกุฎแล้ว
เฮ้ย
เกิดการชิงมงกุฎกันแล้ว
เฮ้ย ไปแล้วเหมียวไปไหนอะ มากับแม่ เออ มากับแม่นี่แหละ
อ่าตอนนี้เพื่อนชิงมงกุฎน้ำมนต์ไปแล้ว
ไปหากินข้าวบ่ ได้ ไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ยังบรูมบรูมบรูมกันอยู่ แต่ละคน ถือดอกไม้กันเยอะแยะมากมายเลย
หนูไปนะคะ
เอาไปไหนอ่ะ
ไปรอเรียนไม่รู้เรียนไหม
มีเรียนเหรอ
ไม่รู้
น้ำมนต์บอกว่ามีเรียน ไป ไปรอเรียนแล้วก็ทักมา
ไปเราจะเป็นลมแล้วจะจะหิวข้าวแล้ว ขาสั่นแล้วไปหากินข้าวเถอะกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ไปกินก๋วยเตี๋ยว เอารถไปคันเดียว
คันเดียว
เออรถเล็กไป
ไปซะ เดี๋ยวนะ
หิวแล้วไปกินข้าวไม่ได้กินซาลาเปาบ้านเดียว
ไป <laughs>